สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะนำท่านมาดู เรื่องของแบตเตอรี่ รถ มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ คือเนื่องจากว่าผมก็แปลกใจนะฮะว่า เอ๊ะ ทำไม แบตเตอรี่ลูกเล็กๆใน รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ ซึ่งมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็คือ Wave i นะครับเป็น สตาร์ทมือนะฮะเนี่ยเป็นสตาร์ทมือ นะครับ ทำไมแบตจึงมีความทนทานมากนะฮะ แบตเนี่ย นะครับ ผมรถคันนี้ก็ออกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ต้นปี สองพันยี่สิบ ท่านก็นับมานะ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่ขึ้น ยี่สิบห้าเลยฮะ ก็ห้าปีกว่านะครับ ห้า ห้าปี แต่ปรากฏว่าแบตเนี่ยนะครับยังสามารถ ที่จะใช้ได้ตามปกตินะครับยังไม่เสียอะไรเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแบตนะผมแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไม นะครับ รถยนต์คันนี้ไอ้รถจักรยานยนต์ไม่ใช่รถยนต์นะ แบตคันนี้ นะครับ รู้สึกว่าทนมาก แม้แต่รถปิกอัพผมเนี่ย เนี่ยอันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับที่ผมคลุมอยู่เนี่ย ก็ กินแบตไปแล้วนะฮะ ก้อนที่สองนะฮะตรงนี้ลูกที่สองอยู่ในรถ แม้แต่ วีออส นะฮะซึ่งซึ่งจอดอยู่หน้าบ้านที่คลุมสีดำเหมือนกันเนี่ย นะครับ ก็ยังใช้แบต เอ่อ เฉลี่ยแล้วก็สองปีนะฮะต่อลูก แต่มอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะ โอ้ปรากฏว่า นะครับ แบตเนี่ยทนมากเป็นลูกเล็กๆนี่เองนะฮะ เนี่ยผมเปิดให้ดู นะครับ เป็นแบตลูกเล็กๆนะฮะ แบตตรงนี้นะฮะลูกเล็กๆเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะฮะ ผมรู้สึกแปลกใจมันเหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมแบตลูกนี้ จึงยังใช้ได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ออกนะครับ แล้วเปิดให้ท่านดู นะครับ นี่นะครับ แบตมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะแบต เนี่ยจะฝังอยู่ตรงนี้แบตลูกเล็กๆเองนะฮะเป็นแบตแห้ง นะครับเป็นแบตแห้ง เดี๋ยวผมจะขันออกนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะขันออก นี่นะฮะ ก็จะดูว่า ครับเปิดนี้ออกนะฮะเนี่ยเปิดนี้ออกปุ๊บ ก็เจอ อันนี้เป็นแบตติดมากับรถ เวฟคันนี้นะฮะ เนี่ย เเขาเขียนไว้ว่าไงเอ่ย ผมก็ไม่ได้ดูว่า แบตรุ่นนี้ยี่ห้ออะไร นะครับ เขาเขียนไว้ว่า ห้ามเปิด ภายในแบตเตอรี่บรรจุด้วย กรด ถ้าแบตเตอรี่มีความ ต่างศักย์ไฟฟ้าในขณะ ไม่ได้ใช้งานต่ำกว่า สิบสองจุดสี่ โวลต์ควรนำไปทำการบรรจุไฟใหม่ก็คือชาร์จใหม่นั่นเองนะครับ นะครับ แบตนี้ผมไม่ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรไม่ได้ถอดออกมานะครับก็คงจะมียี่ห้อของมันแหละ นะครับอันนี้เป็น เนี่ย เป็นเวฟ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถ้าเรานับมาเนี่ยมันก็ ห้าปีนะฮะ เราก็นับ สองพันยี่สิบ ด้วยเพราะมันต้นปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะฮะยี่สิบห้าไม่นับก็ห้าปี นะครับห้าปี อันนี้ผมก็แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมแบตมันจึงทนขนาดนี้ นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่อง ดูนะฮะ อันนี้รถบางทีก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ อ่าผม บางทีไม่ได้สตาร์ทมานานลองดูที่ว่ายังใช้ได้ไหม ถ้าเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ลองดูที่ อันนี้เป็นตัวล็อกนะฮะ open ก่อน นะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะฮะ อันนี้ผมก็ ประหลาดใจนะครับว่าเออทำไม แบตทนจัง นะครับ ห้าปี ที่จริงผมก็คิดว่าจะเปลี่ยนฮะแต่ว่า มันเมื่อมันยังใช้ได้อยู่ก็ไม่ได้เปลี่ยน นะครับ เนี่ยมันก็ยังใช้ได้ปกติ รถคันนี้วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนะครับ พอแดดมันร้อนก็ไม่ได้นำไปถูกใช้มากมาย นะครับเป็นเวฟ เนี่ย Wave i โอ้แบตทนมากนะครับ อันนี้ก็นำท่านมานะครับเช็คแบต นะว่าทำไม แบตรถยนต์คันนี้แบต ผมจะพูดผิดเลยนะครับว่ารถยนต์ มอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะ แบตทนมากนะครับอันนี้มา ของท่านทนแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้า ถ้าทนก็ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิป โอเคนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ